สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้บ่าวเฒ่าก็ มื้อนี้ก็เดินทางทั้งวันนะพี่น้องครับ เดินทางทั้งวันนะครับ ก็จะมาเจอกันช่วงเย็นช่วงมืดนะครับ ช่วงดึกคือเก่าท่านผู้ชม <coughs> จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมแม่พะเยานะครับ งวดที่ผ่านมา แม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่า เดี๋ยวพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วแม่ส่งมาให้ 13 มา 31 นะครับ สามคู่เท่านั้นบนล่าง บ่หลายตัว บ่หลายชุด งวดที่ผ่านมาแม่ให้เด่น 1 นะครับ ให้ 12 13 14 นะครับ สามคู่เท่านั้นนะครับ ตอนนี้แม่อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม เอามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ เพื่อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ กินข้าวแลงแล้วบ่ครับแม่
กินแล้ว
กินแล้ว ได้หยังกินแลงแล้วแม่
อัน น้ำพริก
น้ำพริก
เจ้า
ครับ หายไปหลายงวดนะแม่เนาะ หายไปโดนเลยนะแม่
<laughs> หายไปโดน
ครับ
แต่ก็มา ที่แรกจะส่งไปให้ตั้งแต่ที่ว่า 16 17 อ่ะ
เข้าตั้งแต่ 16 เข้าตั้งแต่ 16 17 ได้เลยแม่
16 17 แล้วก็ 24
ครับ โอ้
90 90
เข้ามาหลายงวดเลยดิแม่นี่ เข้ามาหลายงวดเลยดิครับนี่
12 34 อ่ะ
ท่านผู้ชม แม่เพิ่งส่งมาให้บ่าวเฒ่ากลับมาส่งให้งวดเมื่อกี้นี่นะครับ 12 เด่น 1 12 13 14 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เข้า 13 31 สามคู่เท่านั้นบ่แม่
จ้ะ
สามคู่เท่านั้น
สามคู่
โอ้ เป็นจังไหนแม่ ทางพะเยาฝนตกบ่ครับผม
ไม่ตกเลย
บ่ตกคือกันติแม่
จ้ะ
สบายดีนะครับ
ก็สบายดี
<laughs> เสียดายนะแม่เนาะ ผมก็ไม่ได้โทรไปหา บ่ได้โทรไปหาแม่เพิ่นพี่น้อง กะโดนสี่ห้างวดนะครับเนาะ หยุดพัก หยุดพักไปนานเลย งวดที่แล้วแม่เพิ่นก็เลยส่งมาให้ บ่าวเฒ่าก็เลยว่า เอาไว้ดูก่อน <laughs> บ่ได้ลงให้ FC เสียดาย เอา งวดนี้เอาใหม่ เอาใหม่นะครับแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ บ่าวเฒ่าเห็นมันหน่อยคู่หน่อยโตไหมครับแม่
มันไม่เยอะเนาะ มันมีแค่สามคู่เนาะ
ครับ มีแค่สามคู่ แม่พะเยา ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับผม งวดวันที่ 1 นะแม่เนาะ
แต่วันที่ 1
1 กรกฎาคม 1 กรกฎาคม 2567 <coughs> งวดนี้ได้ตัวไหนครับแม่
ได้ 91
ครับ
92 93
วิ่งตัวไหนแม่
9 อ่ะ
วิ่ง 9 บนล่างเลยแม่
จ้ะ 9 บนล่าง
งวดที่แล้วเนี่ยที่แม่ส่งให้ผมนี่วิ่ง 1 ใช่ไหม
จ้ะ วิ่ง
ครับ อันนี้ 9 นะครับ 9 บนล่างเลยพี่น้องเด้อ
แล้วก็กลับตัวด้วย
งวดนี้มาเลยแม่ งวดนี้
งวดนี้มา
9 มา
มาแน่
มาแน่ <laughs> 9 อะไรนะแม่
91
91
92
92
93
93 ไม่มีชุดสามตัวนะแม่นะ
ชุดสามตัว ยัง เดี๋ยวใกล้ๆ ก่อน
ถ้าแม่มี ถ้าชุดสามตัวแม่นๆ น่ะ อยากลงให้เอฟซี
เดี๋ยวให้แม่คัดก่อน
ครับผม มีดับไหม เดี๋ยวนี้มีสูตรดับไหมแม่ หรือไม่มีแล้ว
ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วนะครับ แม่ไม่ได้ทำสูตรดับแล้วนะ แม่ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่หรือจังไหนครับ สูตรใหม่ป่ะครับ หรือจังไหน
ก็เป็นสูตรเก่าเลย แต่ไม่ได้เอาออกมาทำ
ธรรมดานี่เห็นแม่ที่เคยลงให้ผมนี่จะเป็นหกคู่ เลขเด่น เลขติด แต่ว่า
พอ
ได้น้อยคู่ก็ดีนะแม่ ได้น้อยคู่นี่ก็ดีครับผม
อันนั้นมันเยอะเกินเนาะ
ครับ บ่ว่ากันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเอฟซีจะว่า เดี๋ยวเว้าไทย เดี๋ยวเว้าอีสาน พี่น้อง <laughs> บ่ว่ากันนะครับเนาะ ฟังคุยกับแม่พอให้ได้เวลาก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ผู้ใดมัก
จ้า
ผู้ใดมักตัวเลขไว้ก็รีเบิ่งเอานะพี่น้อง คุยกับแม่ให้ได้เวลา งวดนี้มั่นใจ 9 มานะแม่เนาะ
มั่นใจ 9
มั่นใจ 9 แม่บอก 9 มาบนล่างเลย
แต่ที่ชอบนี่คือ 92 กับ 91
ถ้าชอบ ถ้าเน้นให้คือ 92 กับ 91 ครับผม กลับตัวด้วยนะแม่เนาะ
ด้วย
หาหยิบจับสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้ ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันครับผม ท่านผู้ชม
หลัง หลังหวยออกเนาะ
ครับ อ่ะ นี่งวดที่แล้วท่านผู้ชม งวดที่แล้วเห็นไหมครับ แม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่านี่ นี่ครับผม งวดที่แล้ววิ่ง 1 นะครับ จับคู่ 13 12 13 14 นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก่อนวันที่ 16 นี่ครับผม แม่เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่ต่องวด กัน 56 นะครับ วิ่ง 1 มา 31 ให้ 12 13 14 ท่านผู้ชม อันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ แม่พะเยานะครับ แม่เพิ่นอยู่ในสายนี่แหละนะครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 วิ่ง 9 9 เม็ดเดียวนะแม่นะ นี่ครับ
9 เม็ดเดียว
นี่แม่เพิ่นส่งมาให้ งวดวันที่ 1 วิ่ง 9 จับคู่ 19 29 39 นี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้นะครับ เขียนตัวใหญ่ๆ ให้นะครับ เน้นที่ 91 กับ 92 มันว่าแม่
จ้ะ
ครับ
91 กับ 92
91 กับ 92 ท่านผู้ชม แม่เพิ่นว่ากลับตัวนำเด้อ แต่ว่ามีแค่สามคู่พี่น้อง ติดไว้ทั้งสามคู่เลย บนล่างนะแม่เนาะ
จ้ะ บนล่าง
91 19 92 29 93 39 พี่น้อง กลับตัวด้วย แต่ว่าแม่มักสองคู่บ่แม่
มักสองคู่
ชอบสองคู่ เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ แม่พะเยานะครับผม ฝนทางพะเยาก็ไม่ตกนะแม่นะ
ไม่ตก ครึ้มๆ
ร้อนไหมที่โน่นน่ะ ร้อนมาฮ้อนปะครับ
จ้ะ ร้อน ร้อนอยู่
ครับ
แต่ตอนกลางวันนะร้อนนะ
ครับ
ตอนเย็นก็ไม่เท่าไหร่
ไม่มีโอกาสไปเที่ยวทางโน้นนะแม่เนาะ ถ้าได้ไปเที่ยวแวะไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไอ้ลูกสาวเปิดร้านในตัวเมืองด้วยหรือแม่ หรือยังไง หรือจังไหน
แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่หน้ามอพะเยาละ
มาเปิดอยู่ที่หน้ามอพะเยา
จ้ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเลยแม่
ขายอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง อ๋อ แล้วอยู่ที่บ้านยังขายไหม อยู่ที่บ้านแม่
ที่บ้านนี่ขายแต่ส้มตำกับน้ำแข็ง
โอ้ ขายส้มตำด้วย
ขายส้มตำ
ครับ อันนี้ลูกอีกคนหนึ่งครับที่ขายอยู่ที่บ้าน หรือแม่ทำ
แม่ทำคนเดียว
โอ้ แม่ขายส้มตำด้วย
แม่ขายส้มตำ
โอ้ ตำส้มตำด้วย เซียนส้มตำเนี่ย ของชอบ
แล้วก็
ของมักได้ดีนี่แม่ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวแม่ก็เพิ่งหยุดขายไม่กี่วันนี่แหละ
อ้าว ทำไมแม่ คนเงียบหรือยังไง
มันเงียบ
มันเงียบ
เออ มันเงียบเพราะว่าเขาไปทำงานกัน
โอ้ เขาไปทำงานกัน ก็เหลือแต่ขายแต่ส้มตำ
ขายแต่ส้มตำ
นะ เอาท่านผู้ชม
ก็โอเคอยู่
เผื่อมีโอกาสแวะไปนะแม่นะ แต่ผมไม่ค่อยได้ไปทางเหนือเท่าไหร่ บ่ค่อยได้ไปทางพุ้น
เนาะ
ครับ
ถ้ามานั่นมาพักที่บ้านเลย
ครับแม่ <laughs> บ่าวเฒ่าเฮ็ดแต่งานแม่ บ่มีมื้อหยุดเลยครับผม นอกจากมีธุระเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออเนาะ
นะครับ นอกนั้นก็เฮ็ดแต่งานอย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็เที่ยว เที่ยวก็บ่ได้ไป
ตอนนั้นปู่ 578 ก็มาแวะนี่
แวะไหมแม่
มาแวะ
โอ้
ก็นิมนต์ท่านมาแวะอะ
โอ้ ตอนที่ท่านไปเชียงรายแม่นบ่แม่
นะจ๊ะ ตอนที่ช่างไปเชียงราย ท่าน กะว่าจะฝากกระเทียมไปให้บ่าวเฒ่า ลืม ลืมกระเทียมเยอะแยะเลย
ครับแม่ โอ้ ท่านว่าอยู่ว่าแวะ ปู่เว้าให้ฟังอยู่แม่ว่า มีไปแวะบ้านโยม บ้านผู้ใดบุซั่น ปู่เพิ่นว่าเพิ่นนิมนต์ไป
เออ
โอ้ แม่มีไอ้นิมนต์ท่านไปฉันข้าวด้วยเหรอแม่
น่ะ นิมนต์มาฉันข้าว
เอา บ่าวเฒ่ารบกวนเท่านี้ครับแม่
จ้า จ้า
ครับ ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชม คุยกับแม่ไปนำ พอได้เวลานะท่านผู้ชมเนาะ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะคุยไปยาวแน่นะครับ ให้ได้เวลาท่านผู้ชม เอา แม่พะเยานะครับ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 บนล่าง 9 เม็ดเดียว 91 92 93 กลับตัวด้วยนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้ แม่เพิ่นเน้นให้ 91 กับ 92 นะครับ กลับตัวด้วย ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อนะครับ ให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ